After a thousand years.
สวัสดีครับพ่อบ้านเล่นเกมนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Albion Online นะฮะ เดี๋ยวเข้าล็อกอินก่อนเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับ ล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เวลาเลือกตัวละครกันหน่อยฮะโอ้โหเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เราต้องเป็นสุภาพบุรุษนะครับ อ่านี่เป็นการเล่นครั้งแรกเลยนะครับ ผมไม่ได้ไม่ได้ไปหาความรู้มาแต่อย่างใดครับ เดี๋ยวเรามาลุยไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นเกมประมาณไหนผมก็ยังไม่ทราบนะ แต่เขาว่ากันว่าเกมนี้มันสามารถทำเงินได้นะครับ โดยการนำไอเทมมาขายแล้วก็ ก็แลกเป็นเงินจริงได้นะฮะคิดว่านะครับ คิดว่านะครับ โอ้โห นี่เราเป็นใครครับเนี่ย โอ้โห มีการแต่งตัวเดี๋ยวนะ ลุยครับ เป็นการเริ่มเกมครั้งแรกโดยไม่ได้ศึกษาสิ่งใดๆมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอลองดูก่อนนะ ว่าเป็นภาษาอังกฤษซะด้วยนะฮะ โอเคครับ ภาพสวยงาม หาทางออกจากทะเลเหรอ น่าจะใช่นะครับ เดี๋ยวนะ อ่ะ โอเคครับไปเดี๋ยว ผมไปปรับลดเสียงมานิดหน่อยแล้วก็ลด กราฟิกลงมานะครับ น่าจะพอเล่นได้อยู่ เดี๋ยวนะ ไกลไป นี่คืออะไรครับ อ๋อ ดูในแมปขวา อันนี้เริ่มไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมยังไม่ได้ ผมยังไม่ได้มีความรู้แต่อย่างใดนะ โอเค
Another survivor. I need your help.
โอ้โห แล้วผมก็ไม่เก่งภาษาด้วย อ้าว ฟาร์ม เป็นเกมฟาร์มใช่ไหมครับเนี่ย โอเค โอเค ไป ไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ย มีตัวด้วยครับ หือ <laughs> ระหว่างทางเก็บเก็บไม้ไปพลางๆก่อนฮะ อ่าเก็บหินไปพลางๆก่อน อืมเก็บไม้เก็บหินได้นะ
Yeah. I've got your back.
อื ม เดี๋ยวนะ อ่าเก็บหินต่อ Lighthouse Lighthouse คืออะไรครับ อืมให้เราไปหาเรือใช่ไหม โอ้ภาพสวยจังเลย เกมนี้น่าเล่นนะครับสำหรับผมนะ เฮ้ยผมชอบนะเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำไงต่อ go back down the ลงไปข้างล่างแล้วเหรอ โอ้โอเคโอเคโหนี่เรือนะครับ เอาล่ะ ไปดูกันดีกว่านะครับว่า ฝั่งตรงข้ามนั้นมันเหมือนเป็นศัตรูเลยนะครับ Return to โอเค ครับ
So far, so good. We are in this together.
Go to the market location นะ
Need a hand? Hmm.
Mark อ๋อ Mark อ๋อให้ไปที่ Mark อ่าเก็บไม้ซะหน่อย โอ้โหผมไม่เก่งภาษาจริงๆ <laughs> Market เฉยเลยฮะไป หาช่างตีเหล็กดีกว่า
Lovely day.
ตีดาบมาให้ข้าพเจ้าหน่อยสิ โอเคแม่ อยากใส่เดี่ยวจังเลยอยู่ไหนวะ ก่อนใส่เดี่ยวต้องใส่อาวุธก่อนนะครับมาแล้วฮะดาบ Select a spell on your sword เอ๊ะ โอเค Return เอากลับ อ่าค่อยๆไปครับค่อยๆไปเรามือใหม่ครับเรา
Good job.
หาเกมออนไลน์เล่นอยู่นะผมจริงๆแล้วโหอยากให้เป็นภาษาไทยจังเลย อันนี้ทำอะไรอ่ะ เปิด และหยิบโล่ โอเค เอาแล้วล่ะงานนี้ มีใส่เดี่ยวกันบ้างแล้วครับ โดนแล้วครับงานนี้ หัวฮะ หัวฮะ skill ครับ โอ้โห อืมมาดิ เฮ้ย ถืออะไร หินเหรอ หินเหรอ หัวฮะ หัว อืม อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บตังค์กัน อืม เกม เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะ ตอนนี้ยอดดาวน์โหลดถึง ห้าล้านดาวน์โหลดแล้วนะครับ ค่าย Sandbox เจ๋งเลย เจ๋งเลยนะครับ เจ๋งเลยนะครับเกมนี้ ไปครับ ไปครับ นี่คืออะไร โอ้ย เยอะแยะไปหมดเลย อ่า อ่า ครับ ของ โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวผมต้องไปทำการบ้านก่อนนะครับ ถ้าจะเล่นจริงๆ เก็บก่อน เก็บดี เก็บสิครับ ทำไมมันไม่เก็บอะฮะ อ๋อ โอเค ใส่หมวกครับ เพื่อความปลอดภัย อืม ไปไป นี่ก็เริ่มต้นก็เจ็ดนาทีแล้วนะ <laughs> แต่ไม่ได้มีให้เลือกเซิร์ฟอะไรนะ ตอนแรกผมเข้ามาแต่ต้องดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่เป็น อี พี ที่หนึ่งเลยแล้วกันนะ แบบลองเล่นดูเห็นเขาว่ามันทำเงินได้ โอเค นี่ไงคน นี่ครับมีคนด้วย โอ้ย player เข้ามาเต็มเลย ไปครับ ไปไหนกัน โอ้ย โอ้ย คนเยอะนะครับเกมนี้ รับ quest ก่อน รับ quest ก่อน
Those heretics. Bloody good work.
First go to the marketplace marketplace อยู่ไหนวะ นี่เหรอ นี่นี่นี่ไง นี่ไง
Don't be shy.
อืม ขายของในนี้ ซื้อของในนี้ ให้ซื้อม้าเหรอ อ๋อ เขาให้ซื้อม้า ใช่ไหม ใช่แหละ
Stay on.
ผมว่าใช่ เราต้องมีม้า ตอนนี้เรามีม้าแล้วทำไมเราไม่ขี่ม้า ให้เราหาคราฟเหรอ อ๋อคนนี้เหรอ
You handled yourself well, friend.
Crafter
You can call me Silas.
ซิลัสซิลัส
Off this island in no time.
โอ้ยคนโคตรเยอะเลยเกมนี้คนเยอะมากเลยนะฮะ ฟาร์มเหรอแล้วเขาเราฟาร์มก่อนเหรอ ทำหน้าไม้เหรอครับหน้าไม้กับ axe เหรอ โอ้ยขนาดคนเยอะขนาดนี้แบบทรัพยากรก็แบบมีเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราเราเก็บ quest ไปเรื่อยๆก่อนละกัน คนนี้เหรอเอ้า อ๋อนี่ไงเขาให้เราทำอันนี้นะครับ สร้างอันนี้ครับอันนี้ขึ้นมา ใช้ไม้กับหินที่เราเก็บได้มาโอเค beginner axe ด้วย โอเคนะครับเรียบร้อยกลับไปหาคนนี้
That was fast.
คนนี้ชื่อซิลัสโอ้โห ได้
Ready for the next one.
Open the world map by pressing the button อ่ะเปิด map เหรอ แล้วให้กดอะไรฮะ เนี่ยตอนเรียนไม่ตั้งใจเรียนนะฮะ <laughs> เออ อืม อ๋ออันนี้นะฮะ มาก็ไปเปิดผิดอัน
You've done this before, haven't you?
โอ เค บอกว่าเปิดโลกอันนี้ดูได้โอ้มีเมืองต่างๆมากมาย โอ้โห The Royal โอ้แมปใหญ่มากเลยนะฮะ ไปก่อนเราไปตรงนี้ให้รอดก่อนนะ ให้เราเข้าป่าวันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ฟาร์มก่อน เออชอบนะชอบนะเกมแบบฟาร์มอย่างเงี้ย อ๋อตอนนี้ร่างกายเรามันเป็นอะไรวะครับ อ๋อเข้าป่าแล้วโอ้โหตื่นเต้นจังเลย ต้องทำอะไรต่อครับเนี่ย อ๋อ หา หาอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละใช่ไหมเดี๋ยวสงสัยต้องมีปะดาบกันหน่อยละ แหมสายฟาร์มอย่างเรานี่พลาดไม่ได้นะฮะ โอ้โห เฮ้ยทำไมไม่พัง โอ้ ต้นใหญ่ มาเปกาซัสข้าเรียกเจ้าออกมาเดี๋ยวนี้ไหนวะเอา ทำไมไม่ออกมา ข้าเรียกเจ้าแล้วนะ นี่เหรอ ของเราปะเนี่ย โอ้ตีหมาจิ้งจอกกันโอ้ เจ๋งว่าเจ๋งว่ามีแร่เนื้อหมาจิ้งจอกด้วยครับไม่ใช่ม้าเราเหรอ อ๋อไว้แบกของนะครับเราขี่เขาไม่ได้เหรอ เอ่อม้าเราบอกว่าเฮ้ยม้าม้ามาตีกันครับขอตีกันเหมือนจะทำ quest ตัวนี้เลย มาดิมาดิ โอ้โหอึดด้วย โอ้ แหลกนะครับไม่ใช่อึดแหลก Return on the camp and talk โอ้โหเขามาให้กลับแล้ว ขอสักตัวขอสักทีได้ไหม หมั่นเคี้ยวจังเลย อืมจิ้งจอกเก้าหางเหรอ อืมอืมนี่แน่ อย่างเฟี้ยวครับเอ้ยลืมเก็บเนื้อ เก็บหนังนะเก็บหนัง นี่ปลาไปสิบสามนาทีแล้วนะครับ อืม เบื้องต้นเราก็ทำตาม quest ไปก่อนแล้วกันนะเพราะยังไม่รู้อะไร สักเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวเกมนี้ผมทิ้งลิงก์ลิงก์เกมไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับลองไปดูมียูทูบเบอร์เจ๋งๆหลายท่านเลยทำทำแนะนำไว้แล้วละครับ ผมเพียงแต่แวบเข้าไปดูมา แวะเข้าไปแวบเข้าไปดูมาเล็กน้อยนะฮะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลองเล่นจริงๆจังๆแล้วเดี๋ยวค่อยไป ผมจะมารีวิวเรื่อยๆนะครับ ทำไมอะ มันน่าจะสำเร็จแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้โหแหลกนะฮะผมก็นึกว่าอะไร
Battle ready. You know what to do.
แอบแหลกบ่อยนะแอบแหลกบ่อยผมไปเล่น แลกล็อกดีกว่า <laughs> นี่ให้ฮะให้เราหาอะไร หาอะไร ขึ้นไปบนภูเขา โอ้ย โอ้ ป่าเขาลำเนาไพร นี่ของผม Reno สาม Pro นะครับยังแบบ อืม ยังหนักหน่วงเลยนะฮะ ทั้งกระตุกทั้งแหลกกันนะเราใช้ Wi-Fi อยู่ด้วยแหละ ตอนนี้เหมือนให้เราหาเอ่อหาอะไรสักอย่างนะฮะเจอแล้วหนึ่ง cotton fiber นะครับ copper อ้าวเน็ตหลุดอีก copper อ๋อนี้น่าจะเป็นเหล็กแล้วฮะถ้าเหล็ก นี่โชเดะโชเดะ อืมคร่าวๆก็เป็นเหมือนการฟาร์ม ฟาร์มสิ่งของต่างๆนะครับเพื่อเอาไปสร้าง สิ่งของบางอย่างเหมือนกันอืม ให้กลับแคมป์อีกแล้ว แหม ให้ให้เดินไปบ่อยจัง โหรูปโปรไฟล์ผมโคตรเท่เลยนะ เออมีหนวดด้วย นี่เหมือนจะเป็นรังใหม่ที่เอาไปตีชุดไหมฮะ คอตตอน เฮ้ยเดินช้าทำไมเดินช้า ทำไมเดินช้าครับ ไม่เดินช้าครับผมเหนื่อยเหรอ ผมต้องเหนื่อยแล้วใช่ไหมมันมีนอนหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> ใช้งานเยอะไปใช่ไหม กลับแคมป์ก่อนนะครับตอนนี้ผมยังหาเลเวลไม่เจอเลยนะครับส่วนด้านขวาเป็น map แล้วก็มีแบบพิกัดด้วยนะฮะ เออกลับก่อนนะกลับก่อน โอ้โหวิ่งเหอะวิ่งเหอะวิ่งได้ไหม ม้าก็ขี่ไม่เป็น เกมนี้โหลดแพทมาพักใหญ่เหมือนกันนะครับเข้าเล่นครั้งแรกตอนแรกที่ผมนานอยู่นะ อ่าโอเค นี่เหรอ ใช่ไหม ใช่แหละ ครับดูนะครับครับไปก่อนครับตอนนี้ อ่า อืม อืมเหมือนเป็นการสร้างวัตถุดิบจาก เล็กขึ้นมาแล้วก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะฮะอ่าที่เราไปฟาร์มมาเมื่อสักครู่นี้โอเค
Sure.
อ่ะโอเคนะ ครับ
See you.
พอจะเข้าใจแล้วพวกนี้ไว้ไว้คราฟของ นี่เป็นผ้านี่เป็นเหล็กเป็นอะไรเนี่ย อืมโอเคโอเคนะฮะ ทำไมผมเดินช้าเนี่ย มันเหนื่อยเหรอฮะ มันคืออะไรอะครับ
Want a train?
ใครที่เล่นเกมนี้อยู่แนะนำผมหน่อยนะ
Satisfied?
เดี๋ยวครับอ่า โอเค
Stick to the basics.
อ๋อเราเป็นคนดีนะครับเราไป craft item มาให้เขา เขาเหมือนเขาสร้างเรือกันอยู่เลยนะครับ Speak with คุยกับกัปตันไหนคนไหนกัปตันวะ อืม อ๋อเท่เลยกัปตัน
She floats again. The tides have turned.
อ๋อกัปตันเป็นผู้หญิงด้วย
It's simple, really.
อืมน่าจะเป็นน่าจะเป็นเพราะของหนักหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะมันวิ่งเร็วแล้ว ใช่ป่ะครับ ไปต่อครับผม ให้เราเข้าป่าครับวันหนึ่งจะได้เข้าป่าอย่างเงี้ยฮะ สำหรับมือใหม่ก็ลองคำคำไปพร้อมๆผมเลยนะครับ เพื่อความยิ่งใหญ่ในอนาคตนะ <laughs> ไปไปไป เกมนี้น่าจะกำลัง คนน่าจะกำลังสนใจกันเยอะนะครับ เขาบอกให้เราไปออกไปตรงนู้นนะตรงวงแผนที่นะฮะ ภาพเพิ่มอะไรสวยนะน่าเล่น ไปไปไป ทำไมมันไกลอย่างนี้เนี่ย ไกลจังเลยครับเนี่ย เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเฮ้ยใครวะ ใครวะเนี่ย นั่งทำอะไรเนี่ยเฮ้ยเหมือนเหมือนคนที่เราสู้ตอนแรกเลยฮะ เหมือนเขาให้เรามาจัดการอะไรสักที่หนึ่งเพื่อชิงแผนที่หรือเปล่า ให้เราฆ่า ฆ่าใครวะฆ่าพวกนี้เหรอได้ดิมาดิมาดิมาดิ มาดิตัวไหนก็ได้มาดิเอาตัวนี้ก็ได้มาอืม เจ้าคือผู้โชคร้ายนะเว้ย มามาเฮ้ยมาดิโอ้ย โอ้ยทำไมเหมือนเราเก่งเลยนะครับทั้งที่เรายังไม่ได้อัพอะไรเลยนะฮะ สามหนึ่งก็ได้นะครับสี่หนึ่งก็ได้นะครับมาดิครับมาดิครับ มาดิครับมามาดิมาดิผมจะตายไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยใช้เวทด้วยอ่ะ เฮ้ยมันใช้เวทใส่เราอ่ะ <laughs> ยังไงเจ้าสู้ข้าเนี่ยเฮีย เฮีย เฮ้ยออกกันครับอันนี้ damage แรง ตังต้องเก็บเองครับ กูไว้ไหนอ่ะมาดิ ต้องเก็บเองเหรอโอ้ต้องเก็บเองโอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้าพระเจ้าผมนึกว่ามันเก็บอัตโนมัตินะครับ โอ้พระเจ้าพระเจ้าพระเจ้า เสมือนมากนะครับเกมนี้ วิ่งกลับอีกแล้วเนี่ยอ๋อผมตัดตอนไปไปเลยแล้วกันไหม เดี๋ยวคนดูจะเบื่อนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะคิว คิวอะไรวะ เหมือนยังไปไม่ได้เลย เฮ้ยมันบอกหวัดดีเรานะเมื่อกี้ เฮ้ยเจอตังค์ครับเก็บตังค์ก่อน ดีครับ เดี๋ยวนะ เรียน skill เหรอ ผมว่าน่าจะเป็นเรียน skill มากกว่านะครับ ใช่ไหม มันอะไรเยอะแยะไปหมดเลยครับเนี่ย โอ้โหผมต้องไปศึกษาก่อนนะท่านผู้ชม นี่ต้องขออภัยอย่างสูงเลยนะครับ ผมชอบเล่นธนูนะ ผมอยากเล่นธนูอ่ะผมต้องทำยังไงครับเนี่ย นะครับผมขอเวลาสักสักประเดี๋ยวนะฮะ จึ๊ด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  เล่นกันสดๆเลยฮะ คิว มันให้ค่าใครวะ อือหือแล้วมันอยู่อย่างละสองอย่างละสองนั่นเลยฮะ มีบอสไหมมีบอสไหมตัวนี้เหรอ ตายครับผมไม่ได้ลากอะผมลากนี้ผมตายนะเนี่ยมันยิงตลอดด้วย เฮ้ย อย่าทำคอยทำคอยไม่เก๋าแล้วเฮ้ยติดตายครับตายแน่นอน ตายแน่นอนนะครับพ่อบ้านเล่นเกมไม่เหลือไม่เหลือซากนะครับ ไม่เหลือซากนะครับซอยคอยแน่โอ้ยไม่เหลือซากนะครับตายตายอย่างเขียดตายตายแน่แน่เออเออโอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี ที่สองกันสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพ่อบ้านเล่นเกมขอตัวไปศึกษาก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ